โอเค ไม่เปลี่ยนก็ได้วะ แค่นี้ก็ได้วะ
ผมเล่นตอนแรกอ่ะแล้วก็ใช้ทรงนั่นแหละ
ผมหาทรงผมไม่เจอช่างหัวมันแล้วกัน
อยู่ดิอยู่แฮอยู่ทรงผมเนี่ยอยู่ส่วนนึงอะมันมี
<laughs> ก็หาไม่เจอไง
มันน่าจะเจออยู่นะพี่ไม่เจอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเข้าไปปรับไป ก่อนอื่นเกมนี้มันฟรีไหมนะ ฟรีใช่ไหม
Striker อ๋อนี่เรียกว่า Striker
2 1 0
ตัวไหนมันใช้อาวุธใกล้วะ
ก็ตัวหลักแต่ Falcon เล่นยากมากพี่ผมไม่อยากเล่นเลย Falcon คือตัวที่มันพิ้วๆยิงผมตายห่า
อ๋อ Light Attacker Medium Attacker Ultra Heavy Defender
วัด ศูนย์เหรอ
ใหญ่
โอ้ยมีการแหลกด้วย
ใหญ่มาก
ขอตั้งค่าก่อนได้ไหม
Light Sniper ไหม Heavy Baller นี่ Baller
เองยิงฉันไปก่อนนะ
เออไอตัว Heavy Baller อะไรตัวที่มัน
ต่อให้แนวตั้งไม่
เหี้ยแพงเกินอ่ะ 6,800
โอเค setting ใช้งาน
เล่นไปแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
นี่แหละที่เราต้องการ
Heavy Heavy ก่อน
<laughs> ว้าว ว้าว
45,000
ผู้เดี๋ยว
สนใจไอ Heavy Sniper อยู่หาไม่พอ
ตึ๊บ เดี๋ยวนะ
Inferno Ultra Heavy Attacker ตีโคตรหนัก
จะหนีไปไหน
จะได้ก็ต่อเมื่อ เล่น Battle Pass แล้วบั๊ก คือบั๊กทำอะไรไม่ได้โอ้เช็ด เกมกระจอก
สองเหรอสองคืออะไรอ่ะ
จริงพี่ โอ้ยเฮียมึงเล่น Falcon โคตร
กดออกเกมไม่ได้ด้วยโอ้เกมกระจอก
ว้าว
เล่นโคตรพิ้วเลยสัตว์
ฝ่าเวหาปะทะข้าศึก
อ้าวยังจะโดนอีก
โอ้
เออ
โอ้โห
ที่ว่ามุมกล้องมันเหี้ยมาก
อยู่ในห้องจอมยุทธสินะเฮียยิงไม่โดนเลย
ก่อนจะเล่นเสร็จตอนไหนแต่ผมได้เลือกตัวแล้วก็ไปจบ
อีกสักประเดี๋ยวมั้งนะ
มันจะ
อุ้ย
กว่าจะ
ปัง
เล่นด้วยกันอ่ะมันต้องเล่นมันจะบังคับให้เข้าไปเล่นแมตช์สองรอบ
โอ้นั่นก็อีกนานอยู่หรอก
แต่ยังไม่ถึงนะ
<laughs> เอ้ย
พอครบสองรอบเสร็จปุ๊บมันจะปล่อยเราอิสระ
สองรอบเนี่ยกูต้องไปบุก
ถึกจังละเฮ้ย
กับอะไรไม่รู้อีกแล้ว คำเตือนอ่านก่อนเล่นบางคนอาจมีอาการชัก
ว้าว
บางคนอาจจะเป็น
ปึ้งถอย
โอ้ไงมีนาซาย
จอ
นี่แหละดาบได้
จุ๊บ
ออกเดินทาง ออกรบ พบการแข่งขันแล้ว
นี่มันทูทูเลี้ยวป่ะเนี่ย
ครับซิงฮอส นี่สินะทองไม้ทวีคือที่อะไร
เฮ้ย
แห้งแสงทุ่งพัฒนา
ยังจะเหลืออีกเหรอ
What the fuck
คนมันคิดชื่อกัน แล้วผมก็ลองแล้วด้วยว่าตาแรกอะไม่ใช่บอท ก็คนนี่แหละ
หรอ
เออ
แสงทุ่งพัฒนาเนี่ย
เออคน
ไม่เอ้ย
หรือไม่ก็อาจจะบอทแหละมั้งแต่เล่นเหมือนคนเลยผมก็ไม่รู้อ่ะเกมแนวนี้ไม่รู้มันเหมือนคนได้แค่ไหน
ทองไม้ทวีคืออะไรอ่ะ double golden tooth อย่างเงี้ย
เกม
ทวินเหรอทวี อะไรไม่รู้ถ้ามึงไม่ใช่คน กูก็เป็นบอท
ปึ๊บ
ถ้าคนปรับลงน่าจะเปลี่ยนจอยแต่กูไม่ปรับ
โอ้
ปรับ มันใหญ่สุดแล้วผมได้
เอาจุ๊บ ที่ขวานี่โล่มันกันกระสุนเรากระสุนศัตรูได้บ้างประมาณเนี้ย
บางอันจะเป็น
มันมีแพรี่ไหม ถ้ามีแพรี่มา
บางอันจะเป็นโล่
อ้าฮะ
บางอันจะมีโล่ parry บางคนบางตัวจะเป็นโล่กันกระสุนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโล่ parry ไปยิง
นี่กูต้องทำอะไรอันนี้กูต้องทำอะไร
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่กูอยู่ในตำแหน่งอะไรเนี่ยกูมานำ
หาย
เขานี่กูอยู่ในตำแหน่งอะไร
โอ้ โอ้โอ้ ปึ้งปึ้งปึ้ง ไหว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  จบไปซะ เพิ่งจัดการตัวใหญ่เสร็จเนี่ย
งั้นก็อีกนานเลยแหละ
เฮ้อ
โคตรตึงอาจารย์
ตึงใจเอง
สวยติด
อย่างเท่ cutscene
จริงพี่
2 ปีต่อมามกราคมปีที่ 17 ของยุคฟื้นฟู
本部、
จีวงแดงหาอะไรเนี่ย
これ見えます？
skill เยอะแท้
こんなの初めてだよ。
この機体、撃墜されてそう経ってないはずだ。なのにこの侵食の具合は。
เพราะพลังงานความร้อนอย่างนั้นเหรอ
前方に熱源反応。味方からの IFF 信号を確認。すぐに向かいましょう。今のログデータを保存しました。すぐに解析を始めます。
ไอ้เหี้ยวิ่งตุ๋ยกูจัง
まずは目の前の状況に対処しましょう。あの機体塗装って
อืออือ ฮิต
やっぱり
อือ
テイヤ戦線。
อยู่ไหนอีกฮิต
当機はミスラマトリックス所属
เวนเจง
เออได้สักที
戦略脅威対策防衛監視局
คิว
อุ๊ย
シャドウの任務執行。そちらの所属を名乗ってください。
แม่งยืนชนดาบ
อ้าวยิงไม่ออกกดผิดอือ
เป็น
อือ เพียบเลยอ้าวเดี๋ยว
ここで何がありました？
ปกติแท็บ
なぜテイヤ戦線の構成員がこの基地に。
แท็บมันค่าอะไรเหรอตั้งค่าอะไรเหรอ
このアーシアンども。
ปกติมีไหม
แบบเอาไว้ดูสกอร์ไง
มีดิ สกอร์
โอเคเปลี่ยนเป็นสลับอาวุธดีกว่า
気をつけて。
<laughs> ไม่ถนัดเลย
บางตัว
敵は私が食い止めるから、
ไม่บางตัวไม่มีอาวุธให้สลับพี่
あなたたちは出口を
อ้าวชิบหายแล้ว
なんでてめえらまで首突っ込んで
探して。
โฮ้ย
คือ skill
きたんだよ。
โฮ้ย
หนึ่งสลับอาวุธอะ
俺たちの邪魔をさせないぞ。全員まとめて鉄くずにしてやる。Mecha BREAK なぞ乗り回して英雄気取りか。
อือ อึบอึบ
笑わせんなよ。
อึบ เกาะหนา เฮ้ยจึ๊บหลบก่อน สัมผัสได้ถึงภัยอันตราย ปึ้ง ปึ้งปึ้ง โอ้โห
กูกับมึงอีกแล้วเหรอไอสัตว์
อึบ อึบ อึบโอ้โห อยากจะลองป้องกันนะคงไม่ทันใช่ปะเนี่ย เอ้ยเอ้ย เออเออ ระยะประชิดไม่เข้าเลือดเน้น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  โอเคโอ้ ตัดเข้า cutscene อีกแล้วอุ้ย
เหยียบยิงปาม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 ท่า finish มันไม่เท่เลยอะ
もうやめて。テイヤ戦線のために
ว้าว
แต่มันก็โอเคอยู่
なぜそこまで命を懸けるの？
ほざけ。俺たちが月面でどんな目にあったか、てめえらに何がわかるってんだ。アーシアンは所詮あの作詞野郎どもの同類だ。
ไหนไอ้สัตว์
ไหนนะอยากเห็นท่า finishing แล้วนะเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งสวนกับกูมาพอดีกูเลยเอาดาบตบลงพื้น
วัด อะไรอ่ะอ๋อ
この拡散のスピード、どう見ても異常だ。
กูว่าบอท
本部、
หรือเพื่อนกูเล่นดีวะ
この声。
フェーズ1は完了だ。敵との交戦は中止。すぐに撤退しろ。
ฮะโดนควบคุมกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โอ้โอ้โอ้
ถ้ามันมีชื่อกูแล้วมันมี cutscene นี่คืออะไรอะ
เออเอ้ย
ตอนจบ รอบแรกอะตอนจบรอบแรกคือไอ้
สวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะ ช็อตเด็ดกีฬาดัง
แล้วมันมีแต่กูเหรอ
โอ้ โอ้
ไม่ช็อตเด็ดกีฬาดังมันจะโชว์ให้แค่ตัวละครเรา
อ๋อ
แล้วก็หลังจากช็อตเด็ดกีฬาดังจะเป็น MVP มันจะบอกว่าใครเป็น MVP
เออ
แสงทุ่งพัฒนา
โอ้ โอ้โห
เบสฟินิชเชอร์ไม่มีชื่อกูเลยอ่ะ
ตึ๊บ
เล่า
นั่นแหละสวยฮิตครับผม
เอพีเรนเจอร์
โอ้
ไม่ใช่
เอาอีกเออนี่แหละโอ้ย มีเคาน์เตอร์ด้วยเหรอเนี่ยสนุกแล้วสิ
แล้วแต่ตัวปะเนี่ย
ผมไม่เคยได้ตัวที่มันเคาน์เตอร์ได้เลย
ไอ้เหี้ย
เอาก็ตัวที่ซ้อมมันก็มีเคาน์เตอร์นะ
เออน่าจะไม่ได้
มันเมื่อยมากพี่ถ้าพี่ชนอยู่กับคนที่แม่ง
แบบจริงอย่างเดียว
輸送艦が向かってます。
ไม่ยอมพี่สักทีมันจะเมื่อยมาก
現在座標を教えてください。
นั่นสินะ
แล้วผมเจอ4รอบแบบเมื่อยนิ้วสั่นเลยมันจะเป้งเป้งอยู่
どうしたの？早く脱出ビーコンを作動させて。
残念だけど今は無理かな。
เควินแพทริก
よし、一花咲かせてやるか。
ไทย ออกรบต่อโอ้
もう時間がないのに、急がないとまずいよ。
กว่าพวกเราจะได้เล่นด้วยกันก็อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งละมั้ง
やっと屋外か。これで空中投下の予定。
การแข่งอีกแล้วเกม
時間はあまりないけど、戦闘に入る前に補給と修復だけはしておこう。
ว้า ไอ้ห่าเอ้ย
เกาหลีคนญี่ปุ่นกูเชื่อมึงได้ไหมเนี่ย กูเล่นด้วย
今のうちに
แม่งเอ้ยโดน airdrop ทับหัวหาเอ้ย
武装の強化もやっておきましょう。
โดนทุกคนแหละก็
ではインタラクトキーを押してください。
เต้นอะไรวะก็เดินไป
เออเส้นอะไรวะอ๋อกด F ก็ไม่บอก ครับ
ไปเลยสกิปไม่ได้เหรอ
投下完了です。急いで回収してください。武装の規格は全て共通なので、
เออ ฮะมันเปลี่ยนอาวุธแบบนี้ได้เลยเหรอ
敵の投下物資も路肩して使えますね。なるほど。
กดคิวเนี่ย
この武装、どの機体でも使えるわけね。これは助かる。あ、マニュアルにもあるように、今すぐ必要のない武装は積載スペースに収納しておいた
อู้ ฮิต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 
ถ้าไม่กดสเปซจะเจ็บตัวปะ
方がいいですね。共通武装切り替えキーでメイン、
ลงให้กูเองอุ้ยโอ้โหโดนเปิด
サブ武器の切り替えができます。共通武装の弾薬が来たら、撃墜した敵から弾薬を拾って補充できます。
輸送艦が着くまでの間に可能な限り地層破壊マシンを解体してくれ。でないと超大型のパルスストームが起きることになる。
โอ้โอ้อ๋อ สลับอาวุธได้ด้วย
気をつけてください。地層破壊マシンが追加投下されています。あの人たち、狂ってる。
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน
ドリルだったのに、今や恐るべき破壊兵器になってるよ。
ไม่ถนัดไม่ถนัดแป๊บหนึ่งนะ ไม่ถนัดอย่างยิ่ง
やれるだけのことはやった。もうこれ以上はどうしようもないか。
โอเคอย่างน้อยก็ยังถือว่าได้อยู่
最適な脱出地点を算出しました。今すぐその位置を皆さんに共有します。
ไป ไปยึดเสากันหน่อยละพวก
ビーコン投下完了。輸送艦到着まであと2分です。
Reload ครับ reload ครับ
どんどん撃ち込まれてください。
よし、みんな脱出準備に入りましょう。
ปีโป้ตีปีโป้
俺たちだけでは奴らを止められないのが悔しいな。
前方にパルスストームが複数発生中。
ศัตรูบุก
小規模でもかなり危険なものです。巻き込まれたら照準は狂い、
ไงยับเยิน
ฮึบ
機体もダメージを受け続けます。
ฮึบ
安全なルートを探して迂回しましょう。
อะไรกันเนี่ย
มีตัวฮิวเหรอ ใครเล่นฮิวเหรอ
まだ広がっている。このままじゃ。
โอ้เดี๋ยว
なあ、俺たちが動けなくなったら君だけでも脱出してくれ。
ダメ、行くなら全員で行く。
ฮึบ
仲間を見捨てるなんて私にはできません。
今夜このとっておきのビーコンで最古のおもてなしをしてやろ
โอ้ อือ
จะตายกูจะตาย
อือ อือ อือไม่ถึง ตั้งหลัก เข้าไปใหม่อึบอึบ
มันไม่มีฮิวเหรอ
อึบ ถอยสลับอาวุธ ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งตึ้ง
เบอร์3ใช้ไม่ได้
มานาหมดมานาหมด
近くに新たな VI 信号の活動兆候を確認。
อ้าวโอ้โห โอ้โห
接近しないようご注意ください。
ได้เลย
ได้คิวนึงเว้ยเฮีย
อยู่ไหนอีกข้างบน เสร็จหนึ่งเปลี่ยนอาวุธ เองเสร็จฉันแน่โอเค reload ครับผม reload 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 ไม่ทันใจไม่ทันใจ <laughs> อ้าวชิบหายลืมใช้ skill เล่นโอ้โห
輸送艦が到着。今が
ยึดพื้นที่เสร็จเรียบร้อย
อุ้ย
โอ้ เหนื่อยใช้ได้นะเนี่ยทำไปเล่นไป เออโอ้โห
โอ้ยไม่ไหว
เกือบไม่รอด <laughs>